พร้อมไป
พร้อมยัง
จากนอนไหนพร้อมเออ
เออ
มา
พร้อมยัง
ยาย
พร้อม
เออหงาย
หนึ่ง
หงายพร้อมกันนะเว้ย
ใส่ไม่ดี
เออเจ้าของก็ตัวน่ะให้เขาเบิ่ง
มา
ต่อสู้กันเบิ่งแต่เขา
หนึ่งสองสาม แค่แบะแค่แบะ
แค่แบะยัง
หอยเชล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 
ขี้โกงอะแค่แบะแค่แบะพะนะ
หอยเชล หอยเชล
อีหยังเอาของฉันดีบ้างหัน
เออแหละ
หอยเชล
อีหยัง
ของของ
หอยเชลหอย
อย่างวะ
อีหยังแค่แบะกระบอกสีได้ไหม
เชล
มา
แค่แบอย่าง
มา
แค่แบะแค่แบะแค่แบะพูดได้กระบอกได้
มา พร้อม
แค่แบะ
ตัว
ยัง
แค่แบะ
อย่าไปยื้อเบิ้งยื้ออย่างนี้
เอาเฮ้ยจะถีบไปทาง
อย่าใช้เท้า
พร้อม ลงมาพร้อมกันเอาลงมาเตรียมไว้หนึ่งสองสาม
จำ
หัวใจ ไม่ป้าพูดจบก่อนป้าพูดจบก่อนแม่
เอา เอา
อีหยังแม่
แม่ได้ยินไหม ป้าพูดจบก่อนมาเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเฮ้ยเออมามามา
หนูพูดก่อ น ป้าทรยศจื
อ๋อเธอเลย
เอามาเร็ว
อู้สัว
เฮ้ยแม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแม่ต้องใช้ตัวเดิมดิ
เอาบอ
เอา
เปลี่ยนได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนบ่ได้
เอา เอาป้ามีสิทธิ์เปลี่ยนไหม ป้ามีสิทธิ์เปลี่ยนนี่
มี
เออ
เปลี่ยน
เอามา
เปลี่ยนได้หมดสิมาเอาตัวเก่าได้ไหม
พร้อม รู้เลยตัวนี้
เอาของไป
พร้อมหนึ่งสอง สามแม่เท้า
จะไปเท่าอย่างนี้ล่ะความขี้โกงของเธอ
ตัวแค่แม่หัวใจนี่ได้แล้วเรียบร้อย
ขี้โกงแฮง
เอาก็มองเห็นอันนี้เป็นหัวเป็นไม้เท้าไง
เฮ้ยไม่เท่าก็ต้องสี่ใส่ของผู้อื่นตัวเจ้าของไปสี่ใส่ของเจ้าของนะเบิ้งว่าของเจ้าของมีหยังก็ก็ว่าอันนั้นออกมาขี้โกงแหม่
เออ
เออ
หนึ่ง สอง
วาง
มาครับ
ไม้เท้า
โอ้ยพอเราลงแล้วยังคามืออยู่ค่อยมาไม่เท้าแบบ
เอาเขาก็ไม่เท่าใส่ของเธอก็ถึงแล้วไง
มันต้องวางพร้อมๆกันเลยแบบปล่อยมือเลย
ไผไผจัว
นะ เออ
เออ นะ
ของแท้ตัวนี้ หนึ่งสอง สาม เพชรเพชรเฮ้ยป้าพูดก่อนเพชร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 
โอ้ยแล้วฉันคือบ่ได้อย่างจังอันนะโม ฉันจัวเราเด้อมัน
หนูเอาใบใหม่ได้ไหม
เอาบ่ได้สิ
เอาใบเดิมนี่แหละ
เร็วๆใบเดิมเขาก็รู้ตัวว่าเธอเอาอย่าง
พร้อมนะ
แต่เขาไม่ได้มองของสัตว์
ลีกลีกลีก
หนึ่งสองวางเลยนะหนึ่งสองสาม
เพชร
เพชร
อหย่าง
โอ้ยคนข้าวมันต้องแบบปล่อยจากมือถ้าถ้ายังคามือถือว่าฟาวไม่ได้นะ
บื้อเจ้าของ
ต่อนี้ต้องแบบ
ที่ป้า
ก็บ่
คือถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะ
ล่ะ แล้วที่ป้าล่ะ
เขาก็สี่ใส่ของเจ้าของก็ถือจุแม่เต้นเจ้าของนี่
เอา
แม่นี่ไงยา
วางอยู่จังสิ แล้วก็เบ้า
กุ้ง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 
นี่อืมนี่ดอก
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ขี้โกงแม้กระทั่งลูกกับเมีย
เอา คำว่าชนะไว้
เว้ย
บ่ได้สนอีหลียื้อเบิ้งกับยื้อ
พร้อมยัง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามข้างข้าง
ข้างข้างนี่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 
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างอย่าง
นี่แมงมุ
แมงมุ
ม
ม
เปลี่ยนเว้ยตัวไหน
ซุ้มนี่
ตัวไหนที่มันควรจะมีวะ
เห็นก็คนเลี่ยมเยอะนี่ ปวดประสาทที่ดีวะ
เอาแบบเอาแบบนี้เลยนะเอาแบบคือถ้าเกิดป้าบอกหนึ่งสองสามแบบปุ๊บปล่อยอย่างนี้เลยนะ
นี่อย่าง
โอเคนะ
อาจจะได้ได้เงินเดือนนะ
ครับได้โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
อุมาซี่หยา
ดอก
ปาชีอะไร
เอา
ดอกไม้
นึกว่า มันของเจ้าของจริง
เอา
ไม่ใช่ของตัวเอง
เอาลืมข่าวไง
หนูก็เลยได้ของแม่
ฟังเข้าอย่าเอาขาออกมา
เลย
นี่อย่างฉันได้ซี่ใบอยู่คือเก่าไม่ได้ไปใส่เถื่อ
มา หนึ่งสองแล้ววางเลยนะปล่อยปึ๊บสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
แม่เออมาโคเวอร์
โอ้ยเขาก็มีกระดูกหมาเราก็มี
อ่ะ
พร้อม
เร็ว
อ่ะ พร้อมหนึ่งสองสาม
ๆหนึ่งสองสาม
เทพไฟฟ้า
โอ้เข้าไปสุดๆเอาจ้ว
เออมา
เป็นนี่ดีกว่า เออมา หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามแค่แบบวะ
สาม
ยา
อย่าบุหรี่ลูก
เอา
อย่าตลก
ปานิใส่
มันก็ไม่มี
เอา
หา
ก็หนูเปลี่ยน
เจ้าของ ก็มีมี แค่แบชมพูเอามา
ปลาลายเลย
คุณมาแค่แบบบ้าอย่าง
ป้า
นี่นะความขี้โกงของคน
คว่ำอีก ทำไม
พร้อม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่ามาพร้อมอย่างมัน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
คิสเตอร์ คิสเตอร์คิสเตอร์คิสเตอร์
ไหนโอ้คือประทัน
อีหยังวะ
คิส เตอร์
เฮ้ยเราโดนยึดไปหลายครั้งแล้วนะเว้ยนี่
ฉันที่สิแพ้ตัวเนี้ยโต
แล้วทำไม
นี่หยังวะ
เออตัวนี้แหละมาชัดวะ หนึ่งสอ
หนึ่งสอง
งสาม
สาม
แค่ไฟฟ้า เท
อีหยัง
แค่นี้แค่แบบไฟแต่โอ้ตีมีอยู่นะโอ้ จิ้มมาถึงแล้ว ว่าทันเถื่อ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม อันนี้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 ไอไอหัวหัวแหลม
ฉันเอา ฉันเอาก่อนฉันเอาก่อนฉันเอาก่
เออ
ได้
อน นี่หัวแหลมหัวแหลมยัง
เปลี่ยนเว้ย
ผ้าที่เซเว่นจ้า
เปลี่ยนเว้ยเออมา หนึ่งสองสาม
อันนี้อันนี้นี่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 สีฟ้านี่หัวแดงบ่
อันเนี้ยอัน
พัดเตยเยอะ
เอาไป
ยดิฉัน่
ฉันได้แน
มันไม่ได้นานแล้วนะเว้ย
เอ้ยฉันก็บ่ได้นั้นอยู่ดอก
เนี่ยตัวนี้มาเลยนะ
หน
หนึ่งสองสาม
ึ่งสองสาม
พัด
พายหยัง
โอ้ย
เดี๋ยว
ลูกอมเอามา
โอ้ ย
<laughs>
เออ ฮ่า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  อย่าดึงแรงอย่างนั้นเดี๋ยวใบของหนูขาดนะ
มา
หนึ่ง
แต่ว่าคงไม่มีนี่
วาง
หนึ่งสองสาม
นี่
โอ้ยเอามือไปบังเว้ยแหว
บังยัง <laughs> อย่าอย่ามาเอาไป
รังระจันบัน
หนึ่ง
ไม่มีใครมีอะไรเลยวะ หนึ่งสองสาม
สอง สาม
เนี่ยเนี่ยขี้โกง
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เคไหมคะเคไหมคะ
ลูกเฮ้ย ไม่เอาฟาวฟาวไม่คือแม่ฟาวฟาวฟาวเอาใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยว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 มันปิ้นมันปิ้นเอาไหมเอาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมทุกคน
อันนี้แผ่นหนู
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า ของป้าสิ
เปลี่ยนไหมทุกคน I'm sorry
เออเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เนี่ยเนี่ยคนจะขี้โกงไง้
โอ ยเขา
ทีป้าล่ะทีป้าแผ่น
พร้อมพร้อมพร้อม
วางลงหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เคไปม่วงเคไปม่วงเคไปม่วง
อ๋อกินของฉันเลย
เปลี่ยนใบอาจจะเดิน
ฮะ
หนึ่
เดินรัก
หนึ่ งสองสาม
งสอง สาม
เคไปม่วง
เอา
โอ้
โอ
ยว่าสิ้เอาหัวใจอยู่แม่
ยทันได้แนมอะไรอยู่แหว
เออว่าสิเอาหัวใจอยู่แหว
โอ้ยเปลี่ยนใหม่กันดูเว้ย
ฝ่าย เฟกฝ่าย
บ่หมานบ่หมาน
บ่หมาน เออตัวนี้ชัดเจนเลยเว้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้เฮ้
เฮ็ดหยังเออเอา
เออไม่ใช่ไอ้ไอ้นี่
ฮ่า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 
ไม่ไม่ ไป
ฮ่าฮ่า
ลงไปก่อนเลย
เอาไปเธอกินห้องฉันบอก
แมนตุ๊
ฮะ
หมานเด้อหมาน ตอนแรกว่าหมานตอนนี้หมานแล้วค่ะเต้นเต้น
เออเนี่ยตัวนี้แหละทำเป็นเล่นไป